วันนี้เป็นวันแรกนะครับตามการคาดการณ์ครับก็คือฝนกลับเข้าไปเติมในพื้นที่ที่จังหวัดชายแดนใต้รวมไปถึงจังหวัดอื่นๆในภาคใต้ตอนล่างนะครับแต่ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมในภาพรวมเนี่ยหลายพื้นที่เริ่มคลี่คลายนะครับ
ท่ามกลางการเฝ้าระวังเรื่องฝนที่อาจจะตกลงมาเติมหลายพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสเวลานี้ ผู้คนต้องใช้ชีวิตอยู่ที่ศูนย์พักพิง เพราะว่าระดับน้ำยังท่วมสูงนะคะ แต่ว่าบางส่วนต้องย้ายไปใช้ชีวิตอยู่บนถนนร่วมกับสัตว์เลี้ยง โดยไม่มีห้องน้ำใช้ค่ะ ตรวจสอบเพิ่มเติมกับคุณอัฟนันอับดุลเลาะห์รายงานสดมาจากอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสคุณอัฟนันเชิญค่ะ
คุณวันวิสาคุณเจษฎาครับจะเรียกว่าคลี่คลายไม่ได้นะครับสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสครับเพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ยังไม่สามารถกลับเข้าไปอยู่ในบ้านได้ครับหลายคนตอนนี้นะครับยังต้องอพยพขึ้นมาอยู่ในจุดที่ปลอดภัยครับถนนเส้นนี้ครับคือถนนตากใบสุไหงโกลกนะครับเป็นถนนเส้นหลักจะเห็นนะครับว่าพื้นที่บางส่วนให้รถสามารถสัญจรได้ตามปกติครับแต่พื้นที่อีกบางส่วนนะครับใช้เป็นพื้นที่สำหรับเป็นที่พักพิงให้กับประชาชนทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์สัตว์เลี้ยงแล้วก็ผู้คนอยู่ร่วมกันอยู่ที่นี่นะครับบนถนนเส้นนี้ครับไปดูภาพมุมสูงกันครับ น่าจะสะท้อนความเดือดร้อนของชาวตำบลโคสิตอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสได้เป็นอย่างดีครับระยะทางเกือบห้ากิโลเมตรบนถนนเส้นนี้ถูกใช้เป็นสถานที่หลบภัยน้ำท่วมทั้งคนสัตว์เลี้ยงใช้ชีวิตบนถนนเส้นนี้มากกว่าห้าวันแล้วครับ แม้จะเรียกว่าเป็นที่พักพิงครับแต่ว่าสภาพที่เห็นเพียงพอแค่กันลมกันแดดเท่านั้นครับเพราะแค่ใช้ผ้าใบเป็นหลังคาบางคนที่พอมีเงินเช่าเต็นท์ขนาดใหญ่อาศัยกันอยู่หลายครอบครัวครับ ครอบครัวนี้มีสมาชิกหลายคนครับทั้งผู้ใหญ่และเด็กพวกเขาใช้ผ้าใบสำหรับกันแดดและฝนส่วนที่นั่งใช้รถจักรยานยนต์พ่วงข้างเธอบอกว่าบ้านถูกน้ำท่วมเกือบมิดหลังคาครับไม่สามารถหาที่พักพิงจุดอื่นๆได้เพราะว่าตอนนี้เต็มหมดแล้ว กลางคืนต้องนอนอัดกันในรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง ส่วนที่เหลือไม่มีใครได้นอนครับวันนี้จึงหาแคร่ที่เคยอยู่ในคอกแพะมาใช้เป็นที่นอนชั่วคราวครับ
อยู่ลำบากมากเลย นอนบนพ่วงข้างนี่สองคน ต้องเบียดกันนอน นู่นบ้าน ไม่เหลือแล้ว
วันนี้น้ำพอลด
ค่ะลดมากแล้ว แต่ยังกลับบ้านไม่ได้
เนี่ยตอนนี้ที่อยู่กันตรงนี้ทำอะไรกัน
รอน้ำลดอย่างเดียว
ยังมีอีกหลายครอบครัวครับอยู่ในสภาพไม่ต่างกันใช้ชีวิตบนถนนเส้นนี้ครับเป็นที่พักพิงน่าสนใจครับว่าตลอดเส้นทางไม่พบว่ามีห้องน้ำให้ผู้ประสบภัยได้ใช้ในช่วงที่ยากลำบากแบบนี้ครับ ไม่ใช่แค่คนที่ต้องใช้ชีวิตแบบนี้ครับหลังได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมแต่สัตว์เลี้ยงอีกหลายชีวิตถูกอพยพขึ้นมาอยู่บนถนนเช่นกันตลอดเส้นทางครับมีวัวหลายชีวิตผูกไว้บนเกาะกลางถนนแห่งนี้และริมถนนโดยมีเจ้าของมาคอยดูแลครับ ชาวบ้านส่วนหนึ่งนะครับมีความจำเป็นที่จะต้องขึ้นมาอยู่บนถนนเพราะว่าต้องคอยดูแลสัตว์เลี้ยงครับแต่ว่าหลายคนไม่สามารถที่จะกลับไปอยู่บ้านจึงมีความจำเป็นต้องใช้ถนนเส้นนี้เป็นที่พักพิงชั่วคราวครับ
Tubik ah, tubik.
Tubik tebel lah.
Oh, dia tubik.
Oh, dia tubik. ออกทัน
เพราะระดับเพราะระดับน้ำยังท่วมสูงอยู่ครับทรัพย์สินในบ้านเสียหายครับทำให้หญิงคนนี้ยังไม่สามารถกลับมาอยู่ในบ้านได้ครับ เธอพาไปดูสภาพบ้านพบว่าทรัพย์สินทั้งหมดเสียหายทั้งตู้เย็นตู้เสื้อผ้าที่นอนทำให้วันนี้ต้องเดินกลับไปนอนที่ศูนย์พักพิงอีกครั้งครับ ซึ่งอยู่ที่โรงเรียนโคสิต ที่ศูนย์พักพิงแห่งนี้มีเด็กมีผู้สูงอายุผู้ใหญ่มากกว่าหนึ่งร้อยคนโดยใช้ห้องเรียนชั้นสองเป็นที่นอนครับ แม้ว่าหลายคนจะทักทายด้วยรอยยิ้มแต่ว่าลึกๆพวกเขายังมีความกังวลเกี่ยวกับความเสียหายที่บ้านอย่างเช่นหญิงหญิงคนนี้ครับ
ไม่มีมีแค่นี้
สมบัติที่สุดท้ายกันอ่ะ
ค่ะ วันนี้หัวเราะได้แล้ว
เพราะ
ทำใจได้แล้ว
ใจได้แล้ว ไปดูไปดูบ้านแล้วใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างครับที่บ้านเป็นยังไง
ไปดูแล้ว ไม่มีอะไร จมหลังคาบ้านเขาบ้าน ที่นอนอันนี้ไม่มีเลย
ตำบลโคสิตเป็นพื้นที่ติดต่อกันกับตำบลเกาะสะท้อนอำเภอตากใบสถานการณ์น้ำท่วมยังไม่คลี่คลายครับชาวบ้านยังต้องเดินลอยคอออกมาที่ถนนใหญ่บางส่วนพายเรือออกมาการช่วยเหลือด้านอาหารเข้าถึงศูนย์พักพิงเพราะว่าอยู่ติดถนนใหญ่ครับ ส่วนพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกหลายจุดยังถูกน้ำท่วมหนักโดยเฉพาะในตลาดและชุมชนที่อยู่ติดแม่น้ำโกลกซึ่งขณะนี้น้ำยังล้นตลิ่งอยู่ครับ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สิบเจ็ดกรมชลประทานสั่งระดมเครื่องสูบน้ำติดตั้งเพิ่มเติมครับเพื่อระบายน้ำฝนผ่านประตูระบายน้ำในพื้นที่อำเภอตากใบพนังกั้นน้ำมูโนะอำเภอสุไหงโกลกท่อระบายน้ำแห่งที่สามบ้านยะกังอำเภอเมืองนราธิวาสพร้อมสั่งรับมือปริมาณน้ำฝนที่จะเกิดขึ้นในช่วง สามถึงห้า ธันวาคมนี้ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการไว้ว่าบริเวณภาคใต้โดยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากครับ และถือว่าเป็นไปตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการไว้นะครับว่าจะมีฝนตกหนักในพื้นที่โดยเฉพาะสามจังหวัดชายแดนใต้เนื่องจากว่าในพื้นที่อำเภอตากใบรวมไปถึงในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสขณะนี้ก็เริ่มมีฝนตกลงมาตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาแล้วครับคุณเจษฎาคุณวันวิสาครับ
ขอบคุณคุณอัฟนันค่ะ
ขอบคุณครับ